คุยกันหน่อยดิ ทำไมดื้อจังเราอ่ะ แม่สอนนะเคยฟังบ้างไหม ตามองไม่เห็นให้อยู่เฉยๆ ไม่ให้เดินไปทั่ว เวลาไปไหนก็บอกแม่รู้ไหม ไม่ใช่เดินไปทั่ว แม่ก็มีงานทำนะลูก ไม่ใช่มานั่งเฝ้าหนูอยู่นะลูก แม่จะขังหนูแม่ก็สงสาร แม่ก็เลยปล่อย ให้หนูเดินเล่น แล้วหนูเป็นไง หนูชอบเดินไปทั่ว เข้าใจไหม นั่งนิ่งๆ อยู่กับที่ ถ้าไม่นิ่ง แม่จะก้านมะยมฟาดตูดหนูนะ รู้ไหม ที่พูดเนี่ยเข้าใจไหม อย่าหันหน้าหนี ประมาณตัวเองมั่ง ไม่ใช่ตามองเห็นเหมือนแต่ก่อนนะลูก เข้าใจไหม อย่ามาหลับหนีนะ สอนเนี่ย หัดฟังกันมั่ง แม่ดูแลดีที่สุดแล้วนะลูก อย่าทำให้แม่เหนื่อยนะครับ แม่ก็เหนื่อยนะครับ ต้องมาวิ่งตามหนูทุกวันเนี่ย รู้ไหม หันหน้าหนีอีก อืม สอนนะไม่เคยฟัง ฟังกันมั่ง ถ้าไม่ฟังอ่ะ หนูอยากไปอยู่วัดเหรอ เดี๋ยวแม่ไปฝากกับหลวงพี่เอาไหม ไปไหม อยู่วัดไปอยู่กับหลวงพี่ นะ หลวงพี่เขาอยากได้หนูอยู่รู้ไหม แม่แล้ว แม่อุตส่าห์ไม่ให้ใครเนี่ย แม่รักของแม่ นะลูก หนูอย่าดื้อนะลูก รู้ไหม